พี่อยู่สีดำบ้าเปล่า เราต้องแข่งกันเองเหรอ มาดิสีเหลืองนำฮะ
สีส้มยังไม่ช่วยฉันเลย
สีเหลืองนำครับ สีเหลืองนำนะครับ
สีส้มก็ไม่ช่วยกันเลย
ทีมเรานำไปแล้ว
ดูสีเหลืองเป็นตัวอย่างสิ
เชื่อดูสีเหลืองเป็นตัวอย่างสิ เพื่อนเพื่อนนะคะกูเล็กแสด
เฮ้ยได้
อะไร
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามากันเต็มแล้ว
สวยแล้วทุกคนเก็บอาหารเร็ว เพื่อนตอนนี้มีไอสีเฮ้ยสีสีสีเหลืองนำสวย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 
เขาชอบใส่เสื้อให้
สวยคนสวยคนสวย
ให้กับพวกนะ
ก็เมื่อวานก็พวกมาไง แล้วก็เออยังไม่ได้หาไฟฉายพักเรา
เฮ้ยสีชมพูอย่านำดิเก โอ้โหเว้ยทีมเหลืองร้อยฮะทีมเหลืองหนึ่งร้อยฮะ ทีมเหลืองหนึ่งร้อยแล้วนะ
มีอะไรครับ
สีส้มมาแล้วสีส้มมาแล้ว
เฮ้ยสีโอ้ย
ไม่เป็นไรครับผมไม่สนใจครับขอบคุณมากครับ
สีส้มสีส้มรักเลือดสีส้มสีส้ม
ว้า ยฉันแพ้
สีส้มสีส้มสีส้ม
แม่
สีส้มต้องสู้สีเหลืองให้ได้
สีเหลืองของหมดเหรอ อ๋อสีเหลืองไม่มีใครกิน จ้าเอ๋ตัวเอง
ไม่มีใครกินเลยสีเหลืองเนี่ย เดี๋ยวเราไปช่วยทำดีกว่าทำอาหาร
สี่ ตัวลันตัวลัน
เฮ้ยเฮ้ยสีแดงสีแดง
ฉันต้องแพ้ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนฉันกิน
ว่าเบอร์นี้เป็นสแปม
ครับ ถ้าใช่ก็
เฮ้ยชนะสีแดงชนะชนะชนะ
เรามันขึ้นมาเป็นตัวสีแดง
ฉันกินอาหารอยู่
หลังจากนั้นเราก็รับสาย อันนี้เป็น มีประชาสัมพันธ์จาก TikTok นะคะ กับรับสาย
ก็มาช่วยทำกันสองคนน่ะ ก็ที่เรามีแค่สองคนเอง
เรา ตอนนี้เราช่วยกัน กินสองคนทำสองคน ทำเป็นทีม
ไปช่วยด้วย
ถ้าฉันมาอีกคนแล้ว
ไม่
เอ้ยเดี๋ยวฉันขอไปหยิบของก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อแพ้เผื่อแพ้ สีชมพูสีชมพูอ่ะ
ว่างๆอยู่บ้านว่างๆก็นั่งดูก็หน่อย ไม่มี
ทีเราว่าเราจบคลิปเลยเนาะ
อืม
ไม่
Orange.
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย